ช่อง 3 ร่วมกับเซิร์ชผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง 3
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง
วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่ช่อง 3 PowerTeam คอนเสิร์ตกันอีกเช่นเคยค่ะ ครั้งนี้เรายกทัพเอาเหล่าดารานักแสดงของทางช่อง 3 มาเสิร์ฟความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับแฟนๆ ทุกคนถึงจังหวัดหนองคาย ที่ริมฝั่งโขงกันเลยล่ะค่ะ กิจกรรมของเราก็เริ่มต้นกันตั้งแต่ตอนเย็นกันเช่นเคย ต้องบอกเลยนะคะว่าได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆจากแฟนๆ ชาวจังหวัดหนองคาย รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงกันด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้เราแอบไปดูหลังเวทีกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีดารานักแสดงคนไหนเข้ามาขึ้นร้องเพลงกันบ้าง โอ้โห ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ก็มีทีมนักแสดงจากละครเรื่องไฟล้างไฟ และก็ละครเรื่องตามรักคืนใจ ต้องบอกเลยว่าเขาขนกันมาเกือบทั้งเรื่องนำทีมโดยบอยปกรณ์โอมคณิน มิวนิษฐา เกลเวทกา และก็ตีวิวิทย์ค่ะ ดูท่าทางว่าทุกคนเขาจะเตรียมตัวกันมาดีมากๆเลยนะเนี่ย ส่วนทางด้านแฟนคลับที่มารอก็จัดเต็มเช่นกันค่ะ เรียกว่าไกลแค่ไหนก็ตามมาเชียร์กันตลอดเลย
ยังไงก็เชิญชมเทปบันทึกภาพของช่อง 3 PowerTeam คอนเสิร์ตจังหวัดหนองคายกันนะคะ
ครับผมในวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะฮะตั้งแต่เวลา 13:55 น.เป็นต้นไปครับผมแน่สนุกแน่นอน
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์